สวัสดีครับพี่น้อง ผมกำนันโต วันนี้จะพามาเที่ยวนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวสกายวอล์ก วอล์ก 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 เมืองเลย เลย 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 ตืด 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 โอ้ย โทษ นี่นะครับ ว้าย เสียว เสียวตกมากครับพี่น้อง นี่ครับ ก้าวแรกของการเหยียบกระจก ว้าย เสียวมาก เสียว ดูพี่น้อง ดู ดู เสี่ยออด ดูเสี่ยออด
ถ่ายรูปไปเท่าไหร่
โอ้โห เสี่ยออด เสียวจริงหรือเสียวเล่นเนี่ย
เสียวเล่น
เออ นี่ครับ บรรยากาศจังหวัดเลยของเรานะครับ
โอเคไหม
มา นี่ มา เฮาถ่ายรูปร่วมกัน
ย่างแถวนี้ ย่างแถวนี้มันเนี่ย มาเหยียบกัน เหยียบนี่ เหยียบนี่ นี่ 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 นี่
โอ้ย อยู่จุดเดียวครับพี่น้อง ผมก็เสียว
เอามัน
โอ้
โอ้ย เหยียบ เหยียบนู่น เหยียบนู่น
กระจกร้าว
เหยียบนู่น
ฮะ ว้าย ว้าย เสียวมากครับพี่น้อง
เสียวมาก
สกายวอล์ก ผมจะมุดรูลงไปนะครับ ดูให้ดี จุดนี้คือจุดไคลแม็กซ์ครับพี่น้อง จุดไคลแม็กซ์ มุดลงไปในรูได้เลย โอ้ย ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ มาเที่ยวกัน นี่นะครับ จังหวัดเลยมีดีนะครับ จังหวัดเลยมีดี ฝั่งทางโน้นนะครับ เป็นประเทศลาว ประเทศสาธารณรัฐประชาชนลาวนะครับ เจอคนสวยนะครับพี่น้อง วันนี้มีคนสวยมาเที่ยว มาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดเลยด้วยนะคะ
อ๋อ จังหวัดเลยเหรอ อ๋อ มีคนสวยมาเมืองเลยด้วยครับ
ใช่ไหมกำนัน
ครับ
มันเหยียบได้ไม่ตรงกลางนะ
มันเหยียบ เสี่ยออด เหยียบไม่ได้แล้วเนี่ย ผมเสียว
ไม่ยัง ไม่ยังอ่ะ
นี่
ไม่ยังคือนั่งสั่น
ว้าย ร่วงไปแล้ว
เฮ้ย ตกใจเด้อ
อะไรของเธอเลย จะบ้า
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับผมมีคนเสียวนะครับ เดินไม่ได้ครับขาสั่นปับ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  นี่ครับเด็กยังเก่งเลยนี่ครับนะครับ โอ้โห ผมขอพาพี่น้องเดินต่อไป ผู้ใหญ่เสริม ฉี่แตกแล้วครับพี่น้องฉี่แตกแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ย
เสียออกก็ฉี่แตกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเธอจะบ้าเหรอ มันไม่แตก
ห้ามออกจากนี้นะครับอย่าออกจากนี้เลย
เอาสามคนเหยียบได้ไหมเนี่ย
ได้ กระจกเขาหนา
ห้ามออกห้ามออกจากร้านนี่นะ
ผมจะพาพี่น้องเดินไปดูรอบรอบจุดนะครับ
พูดเล่นนะเนี่ย จับหน่อย
จะบ้าเหรอเธอ เตี่ยกำลังบันทึกวิดีโอ
ก็สีไปไหนยาย
ดูนะครับ พี่น้องที่ยังไม่มาเที่ยวนะครับ ก็ขอเชิญมาเที่ยวนะครับ มีขณะนี้วันที่ 12 สิงหาคม พศ 2563 มีพี่น้องจากต่างจังหวัดมากันมากมายนะครับ พี่น้องครับ
ว่างนี้มันมายานมันหันเป็นยานนี่
มากันมากมายนะครับ พี่น้องครับอ่ะผมนี่ตรงนี้ก็คือจุดศูนย์กลางนะครับ นี่ครับ ก็ขอแนะนำจุดชมสกายวอล์กจังหวัดเลยนะครับสกายวอล์กจังหวัดเลยแต่เพียงเท่านี้ มีโอกาสมาเที่ยวก็มาเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวราชสีห์ผมกำนันโต นายธีรวัตรจิรเลิศธานนท์กำนันตำบลผาสามยอด สวัสดีครับผม